สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหา FC ไทยอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทาง FC ไทยเลยเนาะ กะบ่เว้าหลายแต่ห่างพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเพิ่นมาอยู่ในเฮือนในชานพอดีนี่แหละเนาะ เฮือนบ่าวเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทาง FC ฝั่งไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาหาผู้สาวบ่ หรือว่าเพิ่นมาหาหยัง มาหลิ้น หรือว่าจั่งใดก็ไปสอบถามนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ ไปสอบไปถามนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ชื่อเสียงเรียงนามแนวใดเนาะ ทางบ่าวบอยก็ยังบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ทั้งสาวโสดพี่น้องเอ้ย เอ้ย ขอโทษที ทั้งบ่าวโสด บ่าวไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ ถ้าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย อาจสิเว้าไวแน่ ลิ้นรัวแน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็บ่ว่ากันเนาะ FC ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทาง FC ไทยเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดย
ดูให้เราบอกสาวอ้อจะมา
โอ้ รอสาวอ้อบ่นี่ บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
ทักหากันอยู่เนี่ย
โอ้ เลย ยังรอสาวอ้ออยู่เนาะ เพราะว่าอยู่พุ้นก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่อ้าย คุยบ่อยอยู่บ่กับสาวอ้อนี่
ไม่บ่อย นานๆ ครั้ง เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาคุย
นานๆ คุยเนาะ แต่ก็ต่างมาเที่ยวมาเล่นมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ทางฝั่งลาวว่าซั่นซะ ก็ขออนุญาตถามอ้ายชื่อว่าจั่งใดเนาะนี่
อ๋อ ชื่อเอก
ฮะ
เอก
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 เอก โอ้ <laughs> โดยอ้ายเอกเนาะ พี่เอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาจากไสเนาะอ้าย ขออนุญาตถามอีก
อ๋อ ระยอง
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 โอ้ ครับ อ้ายเอกมาจากระยอง เป็นจั่งใดมาบรรยากาศบ้านเฮา หนาวบ่ หรือว่าพอดี
มันก็ปกตินะ แต่ดีกว่าระยอง
ระยองหนาวหรือร้อนพี่
ร้อน
ร้อน <laughs> โอ้
ตัวใหญ่คือกันโลดแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่
มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ
อยู่บ้านเฮาบางทีก็หนาวได้ หาสิฮ้อนนี่แหละ บางหนาว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อนหั้นนะ ปรับตัวกับอากาศก็สิบ่ทันแล้ว เป็นหวัดเป็นไออยู่ <laughs> ซุมื้อนี้ก็ได้ ฮะ
จับมาแน่
<laughs>
เจ้าขากล้อง
เออ กะมาเชิบๆ เบิ่งตัวจริงเลยเนาะอ้ายเนาะ ผู้สาวนี่ คือว่าเปิดใจหลายแท้ว่าซั่น
ดูโตดูอยู่ก็น่าจะมีหลายคนอยู่มั้ง เปิดใจอะ
ครับ มีหลายคนอยู่ ຄືແບບມາແບບອັນ ແບບເຊີໄພເລີຍ ຄືບໍ່ຮູ້ເລີຍນີ້ ພໍ່ແຝດນີ້ ແບບໄດ້ຄຸຍກັບບ່າວວຽງເພິ່ນຢູ່ບໍ່ວ່າຊິມານີ້?
ไม่ ทีแรกติดต่อทางบ่าวลาว บ่าวลาวพาเพลิน
อ๋อ
แต่ว่าเขาบ่ว่าง
ໂອ້ ກໍເລີຍທັກມາຫາບ່າວວຽງ. ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ທັກມາຫາບ່າວວຽງ ກໍເລີຍແລ່ນອອກໄປລັດເອົາມື້ເຊົ້ານີ້.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ.
ແມ່ນ ດຽວມື້ນີ້ຊິພາເພິ່ນໄປທາງໃດບ່າວບອຍ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ໄປຫາສາວໂສດເນາະ ທາງໃດເດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ລໍລຸ້ນ.
ແຕ່ກໍໄດ້ຄຸຍຫຼາຍຄົນຢູ່ບໍ່ອ້າຍ ສາວໂສດທີ່ວ່າເປີດໃຈນີ້?
ไม่
ຍັງບໍ່ໄດ້ຄຸຍເລີຍ ຄຸຍແຕ່ສາວອ້ອ.
ก็ทักหาสาวอ้ออยู่สองสามครั้ง
อ๋อ
แค่นั้นหรอก เพราะไม่ค่อยมีจะมีเวลาคุยกับใคร
อ๋อ ครับ
ก็เลยสุ่มมาเลย
ສຸ່ມມາເລີຍ.
สุ่มมาเลย
ໂອ້ ຖືວ່າບໍ່ທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບໃຈເດັດນະ ສຸ່ມມາເລີຍ.
ໃຈເກີນຮ້ອຍ.
ແມ່ນ ໃຈເກີນຮ້ອຍຢູ່ແຫຼະ ບ່າວບອຍເອີຍ. ມາ ເອົາລົດມາເອງເລີຍບໍ່ນີ້?
อ๋อ นั่งรถเข้ามา
ໂອ້ ນັ່ງລົດແບບສາຍທາງມາບໍ່?
มาจากบ้านเลย
ຊິມາເອງກໍມັນບໍ່ສະດວກ ມັນເຮັດແລ່ນໜັງສອກໜັງສືເນາະ.
ทางมันไม่สะดวกอะ
ແມ່ນ ເຮົາມາເບິ່ງລາດລາວ ຫຼືວ່າຄ່າວໆເບິ່ງກ່ອນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວມາເທື່ອໜ້າເທື່ອໃນເຮົາຈັ່ງເອົາມາເອງ ແບບນີ້ຊິດີກວ່າ. ກະຄືຕອນນີ້ກະຍັງລໍສາວອໍຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນວ່າຊິມາຈັກໂມງແຫຼະ ເພິ່ນນັດເພິ່ນນີ້?
ไม่ ผมทักหาเขาว่า ผมบอกว่าจะเข้าไปหา กินข้าวกินน้ำก่อนเข้าไปหา อันนี้เขาจะมาคงไม่รู้กันนะ
ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກໂມງອະ.
ໂອ້ ເພິ່ນຈະອອກມາຫາເລີຍ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຊິມາກັບໃຜແຫຼະ? ມາຜູ້ດຽວບໍ່ ຫຼືເພື່ອນ? ມາກັບເພື່ອນບໍ່?
ใครอะ
ສາວອໍ.
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເໝືອນບ່າວບອຍໄດ້ສອງຄລິບແລ້ວນະ ບ່າວບອຍ. ແມ່ນບໍ່ບ່າວບອຍ?
ໄດ້ຢູ່ສອງຄລິບ ສອງຄລິບນີ້ແຫຼະ. ກໍໄດ້ມາອັບເດດອ້າຍເພິ່ນ
ເນາະ. ເອົາ ອ້າຍເອກມາຈາກລະຍອງ.
ແບບນີ້ແຫຼະເມືອງລາວອ້າຍເອີຍ ຊິງຽບໆ
ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍເນາະ.
ແຕກຕ່າງກັບຢູ່ເມືອງໄທ.
นี่ไม่นี่คนไทยกับคนลาวสมมติจะนิสัยต่างกันนะผู้หญิงกับผู้หญิงลาวหญิงไทยนะ
โอ้ ต่างกันบ่
ต่างกันเยอะ
แบบใด
เพราะว่าหญิงลาวหญิงไทยอ่ะ คือจะทำงานอย่างเดียวไม่ค่อยมีเวลาหรอกทำงานอย่างเดียว
โอ้
ตื่นเช้ามาไปอย่างเดียวอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับใคร
โอ้ ແບບເຮົາເນັ້ນເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ ທາງນັ້ນຕື່ນມາເຮົາກໍເຮັດງານ ຜູ້ຊາຍກໍໜ້າຊິຄືກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຕື່ນມາເຮົາກໍເຮັດງານເຮັດຫຍັງ ວ່າຢູ່ບ້ານນອກເຮົາມັນ ງານການມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຫັ້ນນະຄັບ ແບບຄືຢູ່ບ້ານເຮົາແບບນີ້ນະ ຕື່ນມາກໍບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ ໄປໄຮ່ໄປນາແບບນີ້ ມັນກໍເລີຍນັ້ນແດ່ ເພາະວ່າມັນເປັນບ້ານນອກເນາະ ບ່າວບອຍ.
ແມ່ນ.
ກະຊິງານການກໍບໍ່ມີ ຂອງຄ່າແຮງມັນກໍຖືກແດ່ແຖວບ້ານເຮົານະ. ຢູ່ພຸ້ນນີ້ເທົ່າໃດລະອ້າຍ ຂຶ້ນໄປຢ່າງຂັ້ນຕ່ຳນີ້?
ขั้นต่ำอ่ะ
ຄັບ.
ลองนี่นะ ขั้นต่ำนั้น เอาแบบที่รู้ๆ นะ คือถ้าเป็นพวกกัมพูชาเนี่ย ตอนนี้นะ เทียบจะไล่ๆ กับคนไทยแล้ว
ໂອ້
ค่าแรง
ຄ່າແຮງຕ່າງຊາດກໍຖືວ່າ ສູງພໍສົມຄວນ.
แต่ว่า แต่ว่ามันไม่ใช่โรงงานนะ
ຄັບ.
แต่โรงงานมันจะถูกกว่า
ອໍ
เพราะว่าพวก ถ้าว่ามันเป็นบริษัทมันจะถูกกว่า
ເປັນບໍລິສັດ.
ถูกกว่า
ອໍ
แต่ถ้าว่าเป็นแรงงานผู้รับเหมาพวกเนี้ย มันจะแพงกว่า
ໂອ້ ມັນກໍຊິ
ຮັບເໝົາແພງກວ່າ ແບບວ່າ ແບບມັນເປັນງານແບບ
ใช่ มันเป็นงานแบบ เราไม่ได้ทำนานอะ งานใช่ไหม ทำแบบพวกก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ກໍ່ສ້າງ
มันจะนั่นกว่า เยอะกว่า
เราทำเร็วก็เสร็จเร็วแบบนี้เนาะ
ใช่
งานก่อสร้าง โอ้
ทีประมาณ 15 วันเสร็จเนี่ย
อ๋อ
แบบนี้ไหม แล้วก็มีงานต่อแบบนี้แหละ
แล้วก็รับงานต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ ค่าแรงมันก็เลยสูงกว่า
ແບບ
ຄັບ
ແບບອັດສີດ ອັດສີດໃຫ້ມັນແບບເລັວໆໜ້ອຍ ອັດສີດພະນັກງານ.
ອັດສີດ ພະນັກງານ
แต่ว่า ถ้าว่าเป็นพวกโรงงานอ่ะ มันจะอยู่ประมาณสัก 360
ໂອ້ ຂັ້ນຕ່ຳກໍຕ່າງຊາດນີ້ກໍປະມານ 300 ຂຶ້ນໄປເນາະ. ໂອ້ ກໍຖືວ່າໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ 300 300 ກໍແສນປາຍແລ້ວຢູ່ບ້ານ
มันก็อยู่ได้ ทำงานอยู่ได้ 2 ปีนะ ตอนเนี้ยเขาให้อยู่ได้ 2 ปี
ມັນຕ້ອງບັດ
2 ปีก็ต้องมาต่อ
ໄປຕໍ່ວີຊາ.
ຕໍ່ວີຊາ ທຳ MOU ກະມາແບບ ກະບໍ່ຍາກເນາະເນາະ ແບບວ່າເຮົາມານີ້ກະເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກຫຍັງບໍ່?
ไม่เลย มาพาสปอร์ต
ສະບາຍເນາະ.
ແຄ່ປະທັບຕາເຂົ້າອອກ.
ມາຈາກສະຫວັນນີ້ ອ້າຍນັ່ງລົດສອງແຖວບໍ່ມາ?
นั่งมาจากนู่นเลยนะ
ມຸກດາ ມຸງສະພານນະ.
ข้ามด่านมาก็มันจะมีรถโดยสาร
เข้ามา เหมารถเข้ามานั่งรถไอ้ไทท่ารถ 300
สามล้อ รถ
300 อะ นั่งมา
อ๋อ
เหมามา 300
300 300 ຮອດເຊໂນ.
ไม่อะ มาที่ท่ารถ แล้วก็นั่งจากท่ารถมา อ๋อ ตอนนั้นอะไร แสน ประมาณแสน
ປະມານ 100,000.
ค่าตั๋ว แล้วก็นั่งยาวมาเลย ถึงเซโนเนี่ย
ມາຮອດ
ໂອ້ ຮອດເຊໂນ.
ຮອດສະຫວັນນັ້ນນະ.
ມາພັກຢູ່ໂຮງແຮມໃດລະ?
โรงแรมอะไร อยู่ใกล้ท่ารถอะ อยู่ใกล้ตลาดนะ
ຢູ່ໃກ້ຕະຫຼາດ.
ບໍ່ແມ່ນ
ชื่อโรงแรมอะไร ชัย ชัยอะไร ชัย
ໄຊ ໄຊ.
ອໍ ໜ້າຈະເປັນໂຮງແຮມສອນໄຊບໍ່?
เออ ใช่
ອໍ ຢູ່ຕິດກັບ ປຕທ ນີ້.
มันมาถึงโรงแรมนี่ก็ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 50
ອໍ
ถึง 4 โมง 50 นะ
4 โมง 50
4 โมง 50.
โอ้ ทางโหดมาก
<laughs> 4 ໂມງ ແບບວ່າ
4 ทุ่ม
4 ທຸ່ມ ຕອນຄືນເນາະ. ໂອ້
4 ທຸ່ມ.
ນັ່ງລົດມາຈາກພຸ້ນນີ້ ມາຈັກຊົ່ວໂມງອ້າຍ ຂຶ້ນມານະ?
ขึ้นมาเนี่ย
ຂຶ້ນມາແຕ່ພຸ້ນເລີຍນະ ແຕ່ບ້ານ ທາງບ້ານອ້າຍນະ.
มาจากบ้านก็มาถึงหน้าด่านก็ 10 ชั่วโมง
ໂອ້ ໄກ
แล้วก็ต่อเข้ามาเหลืออีก
ໂອ້
ต่อเข้ามาอีกก็วันก็นั่นแหละ คือค่อนคืนแล้ว
ຄ່ອນວັນນະ.
<laughs> ຖືວ່າໃຊ້ເວລາດົນພໍສົມຄວນເດ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້
ว่าเนี่ย ถึงจะไกล แต่ก็ไม่ถอยอะ
<laughs> ถึงจะไกลก็ไม่ถอย
ใจมาแล้วอะ
ແມ່ນ ເຖິງຈະໄກແຕ່ໃຈມັນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ກໍຕ້ອງມາໃຫ້ມັນເຖິງ.
ບໍ່ແມ່ນໃຈລອຍມານຳສາວລາວກ່ອນແລ້ວບໍ່? <laughs> ໂອ້ ຕ້ອງລໍສາວອ້ອ.
ไม่ จริงไม่ได้กะเกณฑ์มาหาใครหรอก มาเที่ยว
ໂອ້
ມາທ່ຽວ ຕັ້ງໃຈ
ມາທ່ຽວດູເຊີບໆບັນຍາກາດເນາະ.
ບັນຍາກາດປະເທດລາວຈະເປັນແບບນີ້.
ແມ່ນ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ອ້າຍ?
กินแล้ว
ກິນແລ້ວເນາະ. ກິນໃນຕະຫຼາດແລ້ວກໍອອກມາແມ່ນບໍ່?
มากินนี่ครับ
ອໍ ມາກິນຢູ່ນີ້. ອໍ ທາງບ່າວວຽງເພິ່ນໄປຮັບມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ไปรับมาจากโรงแรมแต่เช้า
ອໍ
ก็ทักหาบ่าวลาว บ่าวลาวเพลินพาเพลินมาตลอดไง แต่ว่าเขาไม่ว่าง
วันนี้ไม่ว่าง
เขาก็เลยบอกให้บ่าวเวียงพาเที่ยว
โอ้ <laughs> ລາວງານຫຼາຍເດ້ ທາງບ່າວລາວພາເພີນກໍໄດ້ ຫຍຸ້ງໆແດ່.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍພາທ່ຽວບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເພິ່ນມີທຸລະ.
ແມ່ນ.
ມີທຸລະທາງໄປຫຼາຍທາງ ເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນໆໆ. ບ່າວບອຍຊິພາເພິ່ນໄປທ່ຽວທາງໃດຊັ້ນ? ຄິດໄວ້ຢູ່ບໍ່ ບ່າວບອຍ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ ດຽວກ່ອນ ຕອນນີ້ຍັງຄິດບໍ່ອອກ.
<laughs>
ບອກບໍ່ຖືກ.
ຈັ່ງໃດຊິໄປທາງໃດກໍຕ້ອງລໍທາງອັນສາວອ້ອເພິ່ນມາກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າໄດ້ນັດກັນແລ້ວ ໄດ້ຄຸຍກັນແລ້ວຫັ້ນນະ ຕ້ອງລໍກ່ອນລະ. ສັນຍານດີຢູ່ບໍ່ຄັບພີ່?
ตรงเนี้ยดี
ดีเนาะ
แต่โรงแรมไม่ดีเลย
อ๋อ
โรงแรมมันอับ
ຢູ່ໂຮງແຮມນະບໍ່ດີ.
มันอับ
ມັນຢູ່ຫ້ອງອັບ ແບບອອກອັບເລີຍ ມັນຢູ່ແບບໃນຫ້ອງນັ້ນ.
โอ้ ก็ใช้ไวไฟพี่ ทางโรงแรมเขามีไวไฟให้ใช้ ใช้ฟรีนะครับ ມັນຊິເລັວກວ່າເນັດ ໃຊ້ເນັດ ເຂົາຈະບອກລະຫັດໄວຟາຍແລ້ວກໍເຊື່ອມ
ເຊື່ອມຕໍ່ນະ.
ແມ່ນ ກໍຊິເລັວກວ່າ. ເຄີຍມາຈັກຄັ້ງແລ້ວພີ່ ມາລາວນີ້ ມາທ່ຽວລາວນີ້ ມາຈັກເທື່ອແລ້ວ?
สองครั้ง
สองครั้ง
ครั้งแรกไปไชยสมบูรณ์
โอ้
ຄັ້ງທີສອງ
ครั้งแรกไปนู่นเลยนะ
อ๋อ
โอ้
ไกลเลย
ຄັ້ງທີສອງ
ໄກ ມາສະຫວັນນະເຂດ ໄກ ໄຊສົມບູນ.
ไม่ ก็ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าสะหวันนะเขตยูทูบเบอร์เยอะ <laughs> ก็เลยมา
อ๋อ ตอนໄປໄຊສົມບູນນີ້ ໄປກັບເພື່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າໄປກັບໃຜພີ່?
อ๋อ ไปหลายคน เพื่อนหลายคน
โอ้ ໄປທ່ຽວເນາະ.
ໄປດູທຳມະຊາດ.
ແຖວໆນັ້ນນະ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວກໍໜ້າຊິຫຼາຍເນາະ.
ไปเที่ยวเนี่ย
ນ້ຳຕອກນ້ຳຕົກມີບໍ່? ຂຶ້ນພູຂຶ້ນຫຍັງນີ້?
เที่ยวภูเขา ภูหัวโล้นอะ อะไรอะ
ອໍ ຂະໜາດອັນເຮົາຢູ່ລາວ ເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍໄປທ່ຽວແຖວນັ້ນຈັກເທື່ອເດ້ ບ່າວບອຍ.
ໄກເນາະ.
<laughs> ຜົມຍັງບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເດ້ຄັບ.
แต่ทางโหดมากอะ
ທາງໂຫດບໍ່?
โหด
ໂອ້
ຂີ້ຝຸ່ນทั้งนั้นเลย
ໂອ້
ຝຸ່ນໄຫຼນ່ອງ.
เออ มันมีแต่ในเมืองนั่นแหละ มันเป็นทางแบบนั่นแหละ
ເສັ້ນທາງແບບນີ້ກໍຄືມີຂີ້ຝຸ່ນທົ່ວໆໄປໝູ່ບ້ານ.
ແມ່ນ ເຂົາແຕ່ລະບ້ານກໍຄືຊິອັນນັ້ນຢູ່ດອກ. ດຽວມື້ນີ້ກັບກາໄວ້ນີ້ ເຊີບໆໄວ້ນີ້ ຕ້ອງຊິໄປທ່ຽວໃສເດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ເຮົາດຽວກໍຊິຮູ້ເອງ ໄປທ່ຽວໃສກໍໄດ້ ກໍຕ້ອງເຊີບ
ເຊີບໆໄວ້
ລອງດູກ່ອນເນາະ.
ຊິພາອ້າຍເພິ່ນໄປຫາສາວໂສດທາງໃດເດ້ມື້ນີ້.
ໂສດສາວ ບໍ່ໂສດບໍ່ໄດ້ບໍ່ອ້າຍ? ເຖິງບໍ່ແມ່ຮ້າງແມ່ໝ້າຍຫຍັງໄປຫຼິ້ນນຳບໍ່ໄດ້ບໍ່?
อ๋อ
ໂສດເດ້ນະ ແມ່ຮ້າງແມ່ໝ້າຍກໍໂສດ ສະແດງວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ມີຜົວເນາະ.
ไม่โสดก็พิจารณาได้นะ
ເອີຍ
<laughs>
<laughs> ໄມ່ໂສດ
จริงๆ ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรหรอก มาลอง
ได้นะ
มาลองมาดู
ລອງມາດູ ມາທ່ຽວ.
ມາທ່ຽວມາລອງດູ. ແມ່ນ. ກະວ່າຊິມາຈັກມື້ນີ້ອ້າຍ?
มัน 4 มื้อ
ໂອ້ ປະມານ 4 ວັນ 4 ມື້ເນາະ. 3-4 ມື້ຄ່ອຍກັບ ເພາະວ່າ
เพราะว่าไงอะ เดี๋ยวพอกลับไปแล้วไม่ค่อยมีเวลามา
ໂອ້ ກັບໄປແລ້ວເຮົາບັດຍາກວຽກຍາກງານວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເຮັດວຽກເຮັດງານ ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາຫັ້ນນະ. ຕອນນີ້ເຮົາມາກໍຊິຢູ່ 3-4 ມື້ ເລາະທ່ຽວກ່ອນ ເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດກ່ອນ ໄດ້ມາແລ້ວຫັ້ນນະ.
ແມ່ນນີ້ແຫຼະ ບ້ານນອກຄອກນາ ມັນຊິປະມານນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ
ບ້ານ
ແມ່ນ ກໍຊິແຕກຕ່າງກັບໃນເມືອງແດ່.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າບັນຍາກາດທຳມະຊາດເລີຍ.
อยู่ทางโน้นมันร้อน มันติดทะเล
ໂອ້
ใกล้ทะเล
ແບບວ່າ
ໃກ້ທະເລ
ອາຍທະເລມັນຂຶ້ນມາ.
ອາຍທະເລຂຶ້ນມາ ມັນຊິຮ້ອນບໍ່ອ້າຍ?
ร้อน
ໂອ້
ไอ้นั่งเล่นๆ น่ะได้อยู่ แต่ว่าถ้าอยู่แบบ โอ้โห อยู่แบบทั้งวันไม่ได้
ໂອ້
เหนียว ตัวเหนียวหมดอะ
ຕົວໜຽວ ເພາະວ່າມັນເປັນນ້ຳເຄັມເລີຍ.
ນ້ຳເຄັມເນາະ.
ไอน้ำเค็ม
ໂອ້
ນ້ຳເຄັມມັນຂຶ້ນມາ ເຮົາເອົາມາຕົ້ມເປັນເກືອກໍໄດ້ນະ.
ນ້ຳທະເລນະ <laughs> ຫຼິ້ນໃນທະເລນະ. ໂອ້ ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ ພໍ່ແພດກໍບໍ່ເຄີຍໄປທ່ຽວທະເລຈັກເທື່ອເດ້ນີ້.
เวลาน้ำมันลงอะ น้ำมันลง น้ำทะเลลงนะ มันจะแห้งไป ทรายขาว
ຊາຍຂາວ.
ໂອ້
เพราะว่าน้ำทะเลมันจะมีช่วงเวลาขึ้นเวลาลง
มันขึ้นตอนกลางคืนใช่ไหมน้ำ?
ไม่ มันเป็นเวลา
มันเป็นเวลาเนาะ.
บางทีมันขึ้นตอนวัน
อ๋อ บางทีมันขึ้นตอน
มันเป็นเวลาของมัน
ແບບວ່າຊ່ວງນັ້ນເຄີຍໄປນະ ມັນຊິຂຶ້ນຕອນແບບຊ່ວງຄ່ຳໆອະ.
ໂອ້ ມັນຊິຕີມາເລີຍບໍ່? ແບບຄືໃນໂທລະທັດນີ້ບໍ່?
ມັນຄ່ອຍໆມາ.
มันจะค่อยๆ มา ขึ้นมาเรื่อยๆ
ເຢັບໆມາ ເຕັມຝັ່ງ <laughs> ຕອນສຸດທ້າຍມັນກໍລົງ ລົງ ລົງ.
ກໍມັນແບບລົມ ກະແສລົມພັດມາບໍ່ ຫຼືວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ?
ก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันไม่น่าใช่ลมอะ มัน
ແບບນ້ຳແຂງ
มันจะเป็นธรรมชาติมันอะ ไม่ใช่หรอก
ທຳມະຊາດ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ.
ໂອ້
ຈັກນ້ຳມັນມາ
ไอ้เนี่ย บางทีมันก็ตามเต็มนะ ไม่ลงเลย
ແມ່ນ.
ก็มี
ເພາະວ່າບາງທີມັນກໍເຕັມໄປແລ້ວ.
ນ້ຳເຄັມແບບວ່າ
ໄປຫຼາຍ.
ແຕ່ວ່າກໍມີຄົນໄປທ່ຽວໄປຫຍັງຫຼາຍເດ້ເນາະຄັບ.
เยอะ
แต่ว่า
เฉพาะ
มันสวย มันงามเนาะ
จะเป็นช่วงเทศกาล เทศกาลหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์อะ
อ๋อ
คนเยอะ
คนเยอะ มัน
ไปเที่ยวทะเล
แหล่งท่องเที่ยวเด้ มันเป็น
ไปนอนพักผ่อนกันก็มีเยอะ เพราะมันมีโรงแรมอะไรนอน
ไปนอน
ติดหาด
อาบแดดอยู่ในชายหาดเนาะ
ส่วนมากก็ไป
ສ່ວນມາກກໍຝຣັ່ງຊິນອນອາບແດດຢູ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ເຫັນເພິ່ນນອນ ເຫັນໃນໂທລະທັດດອກ.
ຝຣັ່ງກໍບໍ່ປານໃດ ບໍ່ຫຼາຍ.
ເອີ
ມັນຕ້ອງອີກທີ່ໜຶ່ງ ຝຣັ່ງຫຼາຍ.
ຂອງອີກທີ່ໜຶ່ງ. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ບ່າວບອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນັ່ງມາໂອ້ລົມກັບອ້າຍເພິ່ນກໍ
ອ້າຍເພິ່ນກໍດົນພໍສົມຄວນ
ດົນພໍສົມຄວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວຊິໄດ້ຈົບຄລິບລົງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ ກໍຄືມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນທາງປະເທດລາວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມ
ແມ່ນ
ກັນເນາະ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມທາງຢູທູບເບີນຳ.
ແມ່ນ.